ท้วงไปแล้วถึง5รอบเหมือนกันผ่าน โดยทาง กองทัพเรือเป็นคนทำขึ้นมาแล้วก็มีการซ้อมรบใกล้เคียงในพื้นที่ดังกล่าว นะครับเรื่องนี้คงชัดเจนนะ ใครเป็นคนชักศึกเข้าบ้าน และจนถึงขณะนี้นะก็ยืนยันชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของไทย ไกลไปแบ่งกับกัมพูชานะคงเห็นเจตนาชัดเจนว่าเขายึดประโยชน์ของเขาเป็นสำคัญเขาไม่ได้ยึดประโยชน์ของประเทศชาติ กรรมกำลังจะตามทันเขาในเร็ววันนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเกาะกูด นะครับตอนนี้เกาะกูดก็ชักเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วนะฮะ ปรากฏว่าสื่อของฝรั่งเศส นะครับสื่อของกัมพูชานะบางสื่อก็เอามา เขียนข่าววิเคราะห์ว่าเกาะกูดนั้นก็เป็นของกัมพูชา นะครับแล้วก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวกระแสข่าวลือเกิดขึ้นมากมายเรื่องของเกาะกูดในขณะที่รัฐบาลของอุ๊งอิ๊งนั้นเงียบกริบ
ทุกท่าน มาร่วมพิธีเปิด มาให้กำลังใจ และเราทุกคนจะร่วมกันฝึกไปด้วยกัน นะครับตั้งแต่ผบ.ทรลงมา จนถึงนายพลทุกคน จนถึงนายทหารทุกชั้นยศ ลงไปจนถึงพลทหาร ปีนี้เราจะร่วมกันฝึก ให้ดีที่สุด นะครับฉากสมมุติที่ทุกท่านได้สาธิตให้บุคคลภายนอกและสื่อมวลชนได้เห็น วันนี้ คือหยาดเหงื่อ และกำลังใจกำลังกายของทุกคนในเวลาเรารบจริง ไม่ได้สวยงามอย่างนี้ ในเวลาเรารบจริง ไม่ได้มีกลิ่นหอมแบบนี้ มีแต่กลิ่นเลือด มีแต่ผู้เสียชีวิต เพื่อนข้างกาย อาจจะตาย หรือขาดอวัยวะ เพราะฉะนั้นเราต้องแกร่ง เราต้องฝึกให้มากกว่าจริง และ ทำตามอดีตผู้บังคับบัญชา ที่สอนเราไว้ ว่า รบอย่างไร ฝึกอย่างนั้น นะครับในฐานะ ผู้บัญชาการทหารเรือ ซ้ายมือของผบ.คือรองผู้บัญชาการทหารเรือ ขวามือคือผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ และนายพลทุกคนที่ยืนบนแท่นนี้ จะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ตั้งใจฝึก นะครับ ขอให้ปีนี้เราทุ่มเทกับการฝึก เพื่อแสดงให้ประชาชนชาวไทย เห็นว่า กองทัพเรือมุ่งมั่น ตั้งใจและจะฝึกเพื่อให้พร้อม หากมีวันนั้น กองทัพเรือจะต้องไม่แพ้ใคร สุดท้ายขอให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจ ที่จะร่วมกันฝึกในปีนี้ให้ดีที่สุดและผู้บัญชาการ
ที่อดพูดไม่ได้ก็คือเรื่องของ เขตทับซ้อนทางทะเล ความจริงเขตทับซ้อนทางทะเลนี่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดน หลักมันก็คือว่า ประเทศเราอยู่ตรงนี้มีไหล่ทวีปอยู่ตรงนี้ ลากไป200ไมล์ทะเลอันนี้ตามกฎหลักกฎหมายสากล ประเทศเพื่อนบ้านสมมติกัมพูชา ไหล่ทวีปอยู่ตรงโน้นลากมา200ไมล์ทะเล เกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้น ถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่า แบ่งกันคนละ50เหมือนสิ่งที่เราทำกับ มาเลเซียมาแล้ว อันนี้ก็เป็นหลักที่ คงต้อง ทำ เพราะไม่อย่างนั้น น้ำมันแก๊สที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยอีกสัก ไม่เกิน20ปีก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคนเริ่มรังเกียจ ฟอสซิล จะไปใช้แต่กรีนอย่างเดียว เพราะนั้นก็ ถ้าช้าก็เท่ากับว่าทิ้งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ใต้ดิน ก็เลยต้องอาจจะต้องทำ แต่ทำเนี่ยผมกำลังให้เขาศึกษานะ ว่า นอร์เวย์เนี่ยเขาทำยังไง
นโยบายของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะ หลังจากที่ทักษิณชินวัตรออกมาระบุว่าจะต้องมีการแบ่งเขตแดนในพื้นที่ทับซ้อนนะครับ มีผู้สื่อข่าวรายงานโดยอ้างอิงจากกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง นะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่า แฉแผนที่เขมรกัมพูชาเกาะกูดอดีตกำนันยัน เป็นสมบัติไทย 100% ผู้สื่อข่าวรายงานว่าปัญหาความสับสนที่อำเภอเกาะกรูดจังหวัดตาก นะครับเป็นของประเทศไทยล่าสุดแผนที่ ของตำรวจ นะน้ำเกาะกงจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาระบุว่าเกาะกูดเป็น ของประเทศกัมพูชาประมาณ1 ใน 3ของอำเภอเกาะกงกล่าวคือ มีการขีดเส้น อาณาเขต ทางบก ทางทะเลโดยยึด เขตที่ 73 บ้านหาดเล็ก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตากนะครับลากเส้นไปยัง ละติจูด101ลิบดา20ลิบดาเหนือลองติจูด ลิบดา32ลิบดาตะวันออกและลากยาวผ่านไปจนถึงภูเขา ที่สูงที่สุดของเกาะกูดและ ลากไปยังเส้นลองติจูด101ลิบดา13ลิบดาเหนือ และ ละติจูด10ลิบดา95เขาไป59ลิบดาตะวันออกลากไปชนกับเส้นเขต เศรษฐกิจพิเศษ120ไมล์ทะเล ที่มากกว่า 15,000 ตารางกิโลเมตรโดยกัมพูชาระบุว่าเส้นนี้เป็น พื้นที่ยึด ตามข้อตกลงในปี 1972 หรือ 2515 ทั้งที่แผนที่ดังกล่าวเป็นแผนที่ที่กัมพูชาใช้เป็นอาณาเขตมาโดยตลอด 30 ปี นะครับนายประเสริฐสิริ อดีตกำนันตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับกล่าวว่าการขีดเส้นแดนของกัมพูชาที่ปรากฏในแผนที่หน่วยงานราชการของกัมพูชาหรือในเกาะจังหวัดเกาะกง เป็นการขีดขึ้นมาเองแต่เพียงฝ่ายเดียว เพราะหลักเขต 73 ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านหาดเล็ก เป็นจุดเล็งของพื้นที่อาณาเขตของสองประเทศ แต่จะเล็งจะต้องมีหลักเขต 72 เป็นหลักอ้างอิงด้วย แต่ปัจจุบันยังไม่รู้ว่า หลักเขต 72 อยู่เขตบริเวณไหน ตนเองยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของไทย 100% ทุกวันนี้อำเภอเกาะกูดนะครับ มีชาวตราดอาศัยอยู่นะครับทำประโยชน์ที่ดินอยู่มานานและไม่เคยมีหลักเขตที่ 74 ในเกาะกูดด้วยนะครับ ทั้งนี้เอกสารจากกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าเกาะกูด และทรัพยากรในอ่าวไทยคือทรัพยากรของชาติไทยที่ระบุไว้อย่างชัดเจนในข้อ 2 ของสนธิสัญญาระหว่างสมเด็จ พระเจ้าแผ่นดินสยาม กับ ประธานนะครับแห่งลิปัน ลิกฝรั่งเศสคริสตศักราช 23 มีนาคมนะฮะคริสตศักราช 125 พุทธศักราช 2449 ถึง 50 นะครับคริสตศักราช 1907 กล่าวคือรัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านซ้าย และเมืองตราดกับเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ไปจนถึงเกาะกูดนั้น ให้แก่สยาม ตาม กำหนดเขตแดนดังว่าในข้อ 2 ของสัญญาว่าด้วยปักปันเขตแดนดังกล่าวแล้ว กัมพูชาจึงไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่เกาะกูด นอกจากนี้ประเทศฝรั่งเศสได้ทำสัญญาระบุว่าดินแดนดังกล่าวเป็นของประเทศไทยแล้ว ข้อมูลดังกล่าวจึงได้ถูกนำมาประกาศในราชกิจจานุเบกษาของไทยเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ค.ศ. 125 ค.ศ. 1907 โดยระบุข้อความว่า รัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองด่านซ้ายและเมืองตราด กับทั้งเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมสิงห์ลงไปถึงเกาะกูดนั้น ให้แก่กรุงสยามเช่นเดียวกับสนธิสัญญาดังนั้นจึงมีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นสมบัติของไทยอย่างแน่นอน ประเด็น ก็คือว่าเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาได้ยังไง เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทักษิณ นะฮะ ได้เคยทำบันทึกข้อตกลงนะหรือว่า MOU หรือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2544 นะครับที่จะยกพื้นที่ดังกล่าวทำประโยชน์ร่วมกันกับกัมพูชานะครับสมัย นะฮะ สนิทสนมกับฮุนเซนและต่อมาทักษิณหลบหนีไปนอกประเทศไปเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนนะครับจึงเป็นที่มาพยายามจะแบ่งแยกเขตแดน และจะให้เกาะกูดนั้นแบ่งปันผลประโยชน์แหล่งพลังงาน น้ำมัน นะครับแล้วก็แก๊ส ระหว่างสองประเทศ นั่นก็คงเป็นอดีตต่อมาปี 2551 นะครับนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ประกาศยกเลิก MOU 2544 นะครับซึ่งข้อตกลงเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์ดังกล่าวเนี่ยปกติก็ต้องผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรก่อน นะครับกระแสข่าวลือจนถึงขณะนี้เรื่องการแบ่งแยกดินแดน การแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชา ยังไม่มีมติคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของอุ๊งอิ๊ง นะครับจนถึงขณะนี้ แต่อย่างไรก็ตามสื่อของกัมพูชาเนี่ย ก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องนี้ นะครับเริ่มเคลมว่าเป็นของกัมพูชา แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะชื่อมันก็บอกอะชื่ออ่าวไทย ไม่ใช่อ่าวกัมพูชาและที่ผ่านมาไม่เคยมีประวัติศาสตร์ว่าที่เกาะกูด เป็นอ่าวกัมพูชามาก่อนอย่างที่สื่อของกัมพูชา ได้มีการกล่าวอ้าง นะครับที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้ นะครับ จนเป็นที่มาของการฟ้องศาลโลกในกรณีเขาพระวิหาร นะมีสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาเกิดขึ้นในยุคสมัยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาแล้ว เหตุการณ์ แบบนี้จับตามองให้ดีนะครับ เพราะว่าจนถึงขณะนี้ยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของไทย กองทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับ ยืนยันว่าเป็นของไทยและกองทัพเรือไม่ยินยอมอย่างแน่นอน คนไทยที่เห็นเหตุการณ์อย่างนี้คงเข้าใจนะฮะว่าใครเป็นคนชักศึกเข้าบ้าน เพื่อที่จะ แบ่งแยกนะฮะพื้นที่ของไทยให้ไปเป็นของกัมพูชาถ้าแหล่งพลังงานดังกล่าวเป็นของกัมพูชาเมื่อไหร่หรือกัมพูชามีส่วนแบ่งปันเมื่อไหร่สิ่งที่ตามมาก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของดินแดนด้วย ที่ผ่านมากองทัพเรือของไทยได้มีการทำหนังสือไปถึง5ครั้ง นะครับกรณีกัมพูชา นะครับได้ทำกำแพง ในผ่านในแม่น้ำนะ ของไทย นะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็ทำหนังสือประท้วงไปแล้วถึง5รอบเหมือนกันผ่าน โดยทาง กองทัพเรือเป็นคนทำขึ้นมาแล้วก็มีการซ้อมรบใกล้เคียงในพื้นที่ดังกล่าว นะครับเรื่องนี้คงชัดเจนนะ ใครเป็นคนชักศึกเข้าบ้าน และจนถึงขณะนี้นะก็ยืนยันชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของไทย ใครไปแบ่งกับกัมพูชานะคงเห็นเจตนาชัดเจนว่าเขายึดประโยชน์ของเขาเป็นสำคัญเขาไม่ได้ยึดประโยชน์ของประเทศชาติ กรรมกำลังจะตามทันเขาในเร็ววันนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผ่านจนผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น